ค่ะ
นะครับเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆ
ท้ายแล้วเหรอ
ฝากอะไร เอามาละเอาอีกมาละได้เออ
เอ้ย ท้ายก็ได้ ท้ายก็ได้ คุณนิวจ๋า
เรียนเชิญจันนิวครับผม
อะไรเนี่ย
เรียนเชิญคุณครูนิวฮะ
คุณนิวมีอะไรจะกล่าวสักสองคำไหมคะ สองคำพอ เสียงปรบมือให้คุณครูนฤดลโพทอง โอ้โหซับแบบมัน กว้างขวางมาก
เสียงปรบมือดังๆสักครั้งครับผม
เดี๋ยวก็ร้องเพลงซะเลย
เดี๋ยว
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์
มา
ก็อย่างนี้แหละ
ปั้น
เออ
แชมป์จันเนมเด็กปั้น
เด็กปั้น มันดินหมดหรือไงปั้นมาเหลือแค่นี้
เอาต้นข้าวไปไหนวะ
อ่ะสัก
อ๋อเดี๋ยวมาใหม่
สองคนนี้เจอกันไม่ได้เหรอ
ไม่ค่อยชอบเจอกัน
อ่ะ สักนิดหนึ่งฮะ
เพราะว่าแฟนเพลงที่รักครับ เสียงตบมือให้กาญจนานุเคราะห์จังหวัดกาญจนบุรีครับ เวลาที่เราเลื่อนดู TikTok เราจะพบว่า น้ำเนี่ยมันท่วมมิดหลังคาบ้าน เอาที่เราเลื่อนดูใน TikTok เราจะพบว่าน้ำมันเยอะมากแล้วก็ ต้องมีหน่วยเข้าไปช่วยเจ็ตสกีเข้าไปช่วย ผมก็มีรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำอะไรได้บ้างวะ ในขณะที่เราอยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ประชาชนประเทศเดียวกับเรานะครับเขาค่อนข้างประสบภัยอยู่ที่ภาคใต้เราทำอะไรได้บ้าง จึงเป็นที่มาของการที่ ผมเดินเข้าไปหาผู้อำนวยการ ฟอบอกว่า กูดูทุกวันแล้วรู้สึกไม่สบายใจเลย กาญจนานุเคราะห์ทำอะไรได้บ้าง พอบอกว่านิวทำอะไรสักอย่างหนึ่งต้องคิดกระบวนการมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ พอสั่งปั๊บ ไปธุระที่บ้านย่าพอดี ย่าบอกว่าครูเราทำอะไรเราจะช่วยอะไรเขาได้บ้างนี่คือย่านีนะ นี่สายย่านีจะเป็นประมาณนี้ครูเราจะทำอะไรได้บ้างต้นข้าวช่วยอะไรเขาได้บ้าง มันเหมือนบังเอิญมาพอดีกันระหว่างผอ.ผมกับย่า แล้วผมก็ได้พูดคุยกับคณะครูหลายท่านที่ช่วยกันไม่ว่าจะเป็นท่านรองโอนะครับรองวงพิทักษ์รองลาดรองบีรองบาสรองทุกคนเลย นะครับ พอได้ประสานงานกับน้องแล้วก็มีน้องนกนี่เหนื่อยมากช่วยทำทุกอย่างแล้วก็แม่บ้าน ขอเสียงปรบมือให้ผู้บริหารโรงเรียนผมหน่อยได้ไหมครับ คือ อะไรมากน้อยที่เราพอทำได้เราก็อยากทำ ย่านีและครอบครัวก็เต็มใจเมื่อวานย่าก็เอาของไปแจกที่วัดไปมอบที่วัดใต้ใช่ไหมย่า เมื่อวานย่าก็พาไปมอบที่ให้หลวงพ่อเจ้าคุณปัญญานะครับ ผมก็ยกหูหาน้องๆบอกว่าเฮ้ยกล้องไปไหมเนมไปแคมป์ไปไหมทุกคนบอกไปเลยครับบอสฟรีมาเลยโทรหาจันจ่องเพื่อนกันหัวหน้าภาควิชาดนตรีและพัฒน์จันจ่องบอกนิวมาเลย โทรหาพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบบอกมาเลยว่าง คือทุกคนแบบไม่พร้อมเอาตังค์เลยเพราะฉะนั้น น้ำใจคนไทยมันจึงอยู่ในความเป็นเราเสมอนะครับเสียงตบมือให้บุคคลเหล่านี้ทุกๆคนเลย โทรหา น้องอุ๋ยครูชนุปถัมภ์แล้วก็น้องชาย อยู่นู้นจังหวัดอะไรไม่รู้บอกว่าพี่นิวเดี๋ยวผมเอามาติดให้หมดเลย นะครับโอ้โหทุกๆภาคส่วนเลยขอบคุณมากๆวันนี้ต้นข้าวไปรับรางวัลที่ศูนย์ อะไรวะ เอาลงมาเลยสิ
หอประชุมสิริกิติ์
หอประชุมศิริกิติ์
ผมไม่ได้ไปหรอกแต่ผมรู้
ไปกับผอ.หัวหน้าหมวดคนสวยนะครับครูพุทธวรรณแล้วก็ผม
ยังไม่กลับเลยค่ะยังไม่กลับ
ขึ้นมานี่สิ จะไปยืนทำอะไรทำไม
หนูเหรอ ไม่อยากขึ้นอ่ะ
เร็วๆ
อยากอยู่ตรงนี้
ย่าไม้เรียวตีมันหน่อยไหม
ทำไมต้องบังคับกันคะเนี่ย
เอามา ก็ไปรับรางวัลซึ่งในงานวันนี้จะมีท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการนะครับท่านเลขากพฐ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษาธิการ ต้นข้าวได้ขึ้นไปร้องเพลงให้ผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการฟังพร้อมกับท่านรัฐมนตรีมอบเงินทุนการศึกษา 20,000 บาทนะครับเสียงตบมือให้สุปิยาตาอุดม ขอบพระคุณมากๆวันนี้มีแขกผู้ใหญ่หลายท่านมาชมเนาะแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายแล้วจะไปเปิดบัญชีเขาไปเปิดบัญชีตอนนี้ไม่มีธนาคารไหนให้เปิดนะครับเขากลัวบัญชีม้าเนาะสมัยเนี้ยผอ.ก็บอกผอ.ครับไม่มีใครเปิดบัญชีเลยครับผอ.ยกหูหาใครไม่รู้สักคนหนึ่งผอ.บอกว่าไปเอาครูไป3คนไปธกส.ใครก็ได้ ก็ได้ครูนกไปครูโป่งไปพละไปเปิดบัญชีกันเมื่อวานตอนเย็น ไปถึงเนี่ยธนาคารปิดแล้วนะครับธกส.น่ารักมากนะครับให้เข้าด้านหลังครับ แล้วก็ไปทำเปิดบัญชีกันครู3คนครับไม่ได้แอปพลิเคชันมาหรอกครับ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะให้ขออนุญาตให้คุณครูไปเขาเรียกทำอะไรเขาเรียกทำอะไร
สแกน ยืนยันตัวตน
ปรับบัญชีไปยืนยันทำไมล่ะ
ปรับบัญชี อ้าวไม่รู้สิก็เห็นอย่างนี้
ไปปรับบัญชีแล้วผมก็จะโพสต์ทางเพจต้นข้าวสุปิยาแล้วก็เพจโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ผอ.บอกว่าเราเมื่อเราได้เงินมาแล้วมากน้อยไม่เป็นไรแต่เราจะมาพิจารณากันในโรงเรียนแล้วก็คุณย่าด้วยอีกทีหนึ่งว่าเราจะส่งไปทางไหนทางไหนทางไหน ความเดือดร้อนที่ ชาวพี่น้องภาคใต้ได้รับนั้นผมว่าเราอยู่ที่เนี่ยเราโชคดีนะแต่คนที่อยู่ทางที่อยู่ทางนู้นเนี่ยลำบากกว่าเราโอ้โหหลายร้อยเท่ามากๆฉะนั้นกาญจนบุรีครับแล้วก็คนที่อยู่ทางบ้านครับเสียงตบมือดังๆเป็นกำลังใจส่งให้ถึงภาคใต้เลย ขอบพระคุณมากวันนี้ขอบคุณทุกคนจริงๆ มันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ลูกศิษย์ปั้นมาเองนี่
ลูกศิษย์ปั้นมาเอง นี่เป็นครูบรรจุจะเป็นผอ.แล้วนะ
อ่า
ปั้นมาก็ตัวเท่านี้นะ
ปอโทแล้ว นี่เหลือตัวแค่นี้
นี่ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้นะ
ตอนนี้
อ้าวครูนิวค่ะหนูมีเรื่องสงสัย
สงสัยว่า
ลูกศิษย์ครูจะเป็นผอ.แล้วแล้วครูอะคะ
เป็นพันโลงนะ
ก็ ทำไปทำมาเป็นลูกน้องลูกศิษย์หรือไงก็ไม่รู้เนี่ย
ขอบคุณจริงๆนะครับก็กาญจนานุเคราะห์เป็นโรงเรียนดีใกล้บ้านในกาญจนบุรีเด็กนักเรียน 4,400 คน วันนี้ เราพร้อมในทุกๆด้าน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เรื่องเขาเรียก ICT เราโดดเด่นมากแล้วก็มีหุ่นยนต์มีอะไรแล้วก็ภาษาเราก็มีภาษาเยอะมาก
นี่ อ่า ครับ
แล้วก็วงโยธวาทิตเพิ่งไปได้แชมป์ถ้วยพระราชทานมาเมื่อวันศุกร์นะเธอต้องมือให้โยธวาทิตกาญจนานุเคราะห์หน่อยเพิ่งไป่ได้แชมป์มาชิงช้าสวรรค์ปีนี้ไม่ได้ลงเดี๋ยวปีหน้าค่อยลงเพราะว่าปีนี้ลงวงโยเยอะ
นี ไม่ได้ลง ว่ากันใหม่ ครับ
หลายรายการนะครับก็สลับกันไปวันนี้ให้ต้นข้าวฝากบทเพลงทิ้งท้ายฝากเป็นกำลังใจ ให้ พ่อพี่น้องชาวใต้ด้วยบทเพลงเพราะๆแฟนเพลงที่นั่งอยู่นี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะเราเปิดแฟลชแล้วก็โยกไปโยกมานะเดี๋ยวจะให้กล้องถ่ายเก็บไว้ โอเคไหมครับ ขอบพระคุณมากนะครับกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะนรงค์กุลวันนี้ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไฟโยกซ้ายขวาต้นข้าวร้องเพลงอะไรดี
เพลงอะไรคะ วันที่ได้คำตอบ คุณนิวร้องด้วยกันไหมคะ
โจ้ ร้องไม่เป็น